สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ aion2 กันนะคะ โดยก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากเล่นเกมแล้ว lag หรือว่าอยากต้องการจะมุดเกมแล้วเราก็ขออนุญาตแนะนำ lagofast นะคะ โปรแกรมช่วยมุดหรือว่าลด ping ให้คุณใช้งานง่ายสะดวกนิดเดียวแถมมีแปลไทยให้ด้วยนะคะ เดือนหนึ่งก็แค่ไม่กี่บาทเอง ถ้าหากใครสนใจก็โหลด lagofast ได้เลยนะคะ ใส่โค้ดแม่บ้านได้เลยนะคะ ได้รับส่วนลด 30% ด้วย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิว aion2 กันแบบรอบ 2 แล้วกันนะคะ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องรายละเอียดของเกมให้เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เกมมันก็กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องมุดเล่นกันไปแล้ว ถ้าถามว่าแล้วทำไมต้องมุดควรค่าแก่การมุดไหมก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ ว่าลักษณะของเกมเนี้ยเป็นยังไง ถ้าฟังแล้วชอบหรือถูกใจหรืออยากจะมามันกันก็จัดไปตามนั้นเลยนะคะโอเค ทีนี้ต้องเริ่มเกริ่นก่อนนะคะว่าจริงๆตอนแรกอะทาง ncsoft ก็คือประกาศให้เหมือนกับเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยคล้ายๆกับไกลๆจะเป็น global นะคะ เพราะว่ามีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะในตัวเกม ซึ่งปกติแล้วเกมไต้หวันมันจะไม่มีภาษาอังกฤษให้นะคะทุกคน ซึ่งมันอยู่ในระบบของเกมเลยอะเข้าใจใช่ไหม อ่ะซึ่งเสียงภาษาอังกฤษอะเขาก็กำลังจะทำตามมานะคะ เพราะมันขึ้นแล้ว coming soon เนาะ ทีนี้ถ้าถามว่าทำไมอยู่ดีๆเราก็ต้องมุดกันเฉยเลย ถ้าเอาตามตรงก็คือโดนบอทโจมตีค่ะ ซึ่งมันเป็น ddot อะไรเนี่ย เห็นเขาเรียกกันต้องบอกว่าหน้าเว็บเขาก็ประกาศไว้แล้วเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ว่าโดนโจมตีจากอันเนี้ยหนักมาก เขาก็เลยจำเป็นจะต้องเหมือนอาจจะมีการแบบบล็อก IP นะคะ เพื่อแบบให้พวกบอทบางส่วนเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาได้เนาะถึงสุดท้ายแล้วเราจะสามารถมุดเข้ามาเล่นกันได้ก็ตามนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้แบนคนที่มุดหรืออะไรนะคะ ยกเว้นว่าคุณไปทำผิดกฎเขาก็คือใช้บอทใช้โปรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็โดนอยู่แล้วแน่นอน 100% นะคะ โอเค ทีนี้เผื่อหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าแล้วมันควรค่าแก่การต้องมุดมาเล่นไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าหาแม่บ้านนะคะ ส่วนตัวต้องบอกว่าถ้าคุณชอบเกมที่ ไปสงครามให้คุณเล่นหรือว่ามีอะไรให้คุณทำเยอะมาก คุณชอบการลงดันชอบการเล่นกับเพื่อนหรือหาปาร์ตี้เล่น การลงบอสมี mechanic ที่สนุกแล้วก็ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจแบบค่อนข้างจะ real time อะไรนิดนึงใช้ทีมเวิร์คค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อันเนี้ยคือคุณจะ love หรือว่ารัก aion2 เลยเพราะว่าเนี่ยคือเกมมันเลยค่ะ สิ่งเนี้ยคือ aion2 ค่ะ คือการที่ได้ไปตบตีกันระหว่างข้ามฝ่ายข้ามเซิร์ฟนะคะอยู่ แล้วก็ โลกของฝั่งเทพกับมารไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อย่างที่แม่บ้านอยู่เนี่ยฝั่งเทพเนี่ยโลกจะสดใสมากนะคะ อย่างเงี้ย อย่างที่ทุกคนเห็น อุ๊ย เจอขนนก ขออนุญาตพูดไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยโลกมันแบบสดใสมาก ถ้าเกิดใครอยู่ฝั่งมารหรือแอสโมเดียนนะคะ โลกมันจะค่อนข้างทะมึน ทุกอย่างจะแห้งแล้ง คือโลกไม่เหมือนกันค่ะ คือเขาก็ทำมาให้มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบหรือแล้วแต่ว่าคุณจะตามเพื่อนไปอยู่เซิร์ฟไหนอะไรยังไงอยู่ฝั่งไหนนะคะ อ่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีสงครามรองรับหรือถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือมันก็จะเป็นการที่มีการตบตีกันนะคะ ระหว่างฝ่ายเทพกับฝ่ายมารจะเป็นประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ต่อไปก็คือเรื่องของการลงดันนะคะ คือทุกอย่างมันก็เป็นดันหมดเลย ไม่ว่าคุณจะลง Daily Dungeon คนเดียว หรือลง Transcendent หรือจะอะไรมี Expedit มีดันมีนี่มีนู่นมีนั่นให้ลงไปหาของนะคะ เขาก็มีระบบมาให้นะกับการที่แบบไปลงกับคนนอกก็ได้ ซึ่งก็บางทีก็เจอคนดีๆ หรืออะไรอย่างนี้มันก็แล้วแต่กันไป หรือว่าจะมีระบบกิลนะคะที่ หลายๆคนก็มีกิลอยู่หากิลอยู่เขาไปช่วยเหลือกันในกิลตั้งปาร์ตี้กันไปลงดันนู่นนี่นั่นเนาะอันนี้คือความสนุกของเกมเลย ซึ่งสำหรับแม่บ้านนะคะต้องพูดตามตรงว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรพวกนี้เลยไม่ชอบลงดันไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่เอ้ยยอมรับเลยว่าไปลงกับเพื่อนแล้วมันสนุกดีได้ช่วยกันดู mechanic บอสได้ช่วยกันงมงมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่เกมเนี้ยการ มันสามารถวิ่งตีได้เนาะก็คือมันวิ่งตีได้มันอะไรได้นะคะ แล้วก็ บอสหรือมอนเนี่ยค่อนข้างเก่งแล้วก็โหดในระดับหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้ต้องบอกว่าบอสกับมอนอะไรพวกนี้ค่ะ มันไม่ได้ เป็นแบบล็อกเป้า 100%เนาะมันยังมีการที่แบบบางทีมันยิงมาแล้วเราหลบทันอย่างเงี้ยมันก็คือหลบไปเลยพอจะ get ใช่ไหมคือมันไม่ใช่ล็อกเป้า 100%อันนี้มันก็เลยสนุกค่ะเพราะว่ามันแบบกึ่งๆจะ action นะเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ action 100%แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ระบบ combat ของเกมก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ อ่ะทีนี้มันก็จะมีพอทุกคนเวล 4-5 อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ Abyss ให้ไปเข้าแล้วก็มีเนี่ย Shuko Festival เนี่ยสำหรับสายที่ไม่ได้ชอบ PVP มากหรืออะไรเงี้ยก็สามารถมาลงอันเนี้ยเก็บ Abyss Point ไปใช้นู่นนี่นั่นได้นะคะก็จะเป็นแบบ mechanic เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะมันก็จะมีแบบบินเก็บของเก็บสมบัติหาตัวนาคอะไรอยู่ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอันเนี้ยน่ารักมากเนาะก็จะมีแบบหลายอย่างนะคะแล้วก็การทำของอะไรก็จะมีเยอะแยะมากแล้วก็อาชีพแต่ละอาชีพมีบทบาทชัดเจนหมดนะคะคือทุกตัวเนี่ยมีเอกลักษณ์มีข้อดีข้อเสียของมันเองหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น Templar Cleric Gladiator Assassin Ranger หรือว่า Elementalist Sorcerer อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือทุกคนมีบทบาทมีหน้าที่มีอะไรของตัวเองกันหมดทุกคนมีความเก่งมีความเฉพาะทางในแบบของตัวเองอะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องแล้วแต่ความชอบหรืออะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ไหนจะเรื่องของสัตว์ขี่หรือสัตว์เลี้ยงนะคะที่มีเยอะมากๆนะคะซึ่งก็จะมีทั้งตัวซื้อและไม่ต้องซื้อแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ไม่ต้องซื้อนะคะสามารถหาเอาในเกมได้ทั้งหมดเลยสามารถไปสุ่มตลาดมืดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะไปหาเอาในเกมก็ได้เนาะซึ่งเนี่ยมันเยอะมากนะคะความหลากหลายของด้านสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงซึ่งคืออันเดียวกันนะเนาะคือเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนซึ่งก็แบบมีตั้งแต่แบบอย่างเงี้ย หรือว่าจะเอาแบบน่ารักน่ารักนะคะอันนี้เห็ด <laughs> มีทั้งแบบน่ารักน่าชังน่าเกลียดหรืออันนี้ก็จะเป็นพวกตัวซื้อหรือตัวตามกิจกรรมนะคะอันนี้ตัวซื้อก็จะเป็นมังกรมี2สีมีน้องไก่ฟ้า 2M อันนี้ก็ตัวซื้อเป็นปลาวาฬอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นตัวจากกิจกรรมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบกันไปนะคะตัวน่ารักน่ารักก็จะเป็นแบบอย่างนี้หรือว่าแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือสัตว์ขี่ก็อันนี้ยกให้เขานะเพราะว่าสัตว์ขี่เขาอะค่อนข้างจะแบบมีแอนิเมชันอยู่ประมาณนึงอันนี้แม่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็นที่เฉพาะตัวมังกรแม่บ้านเปล่านะแต่ว่าเนี่ยดูน้องดิคือไม่ว่าจะวิ่งหรือจะบินแบบนึงนะหรือว่าแม่บ้านจะบินอย่างเงี้ยคือน้องก็จะแบบบินตามเห็นปะน้องมีแอนิเมชันในการบินหมดหรือว่าลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบ อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างยกให้เขาเลยแล้วก็ภาพมันไม่ได้ด้อยไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็มีการไปเข้าไปใน Abyss กันด้วยนะใน Abyss ก็มันมากนะคะก็จะแบบมีการจัดธงจัดทีมอะไรไปนะคะอันนี้ก็สนุกอยู่มากๆนะคะ ดังนั้นก็ตามที่กล่าวไปทั้งหมดนั่นแหละว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบการมีสงครามระหว่างฝ่ายมีการต้องยกพวกไปตีกันหรือชวนเพื่อนในกิลไป หรือเป็นการช่วยเหลือกันนั่นนู่นนี่นะคะแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟไต้หวันเองเนี่ย ping ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นยิ่งจะเกิดใช้ lagofast ด้วยนะก็จะช่วยไปอีกนะคะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนกันไปนะคะแต่โดยรวมแล้วแม่บ้านค่อนข้างสนุกแล้วก็ enjoy มากซึ่งก็การทำของเองก็ไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นนะก็คือเราสามารถที่จะแบบถ้าสมมุติว่าเราไม่มีของก็ต้องไปกับเพื่อนหาเพื่อนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไหนจะระบบบินของเขาอีกเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือการชูโรงของเขาเลยเรื่องบินนะคะการต่อสู้เนี่ยสู้กันได้ทั้งบนฟ้าอากาศนะคะแล้วก็อุ๊ย เจอคนเจอคนเจอศัตรู <laughs> ก็ไปไหนแล้วไม่รู้โอเค ก็คือสามารถสู้กันได้ทั้งในน้ำนะคะและบนอากาศได้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นความมันอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่สามารถตบตีกันได้นะคะบนฟ้าแล้วก็ในน้ำเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่มีน้ำให้ดำลงไปด้วยนะคะมีมอนในน้ำแล้วก็ตีในน้ำได้ด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็บนฟ้านี่ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะสำหรับบนฟ้าเนาะ อันนี้แม่บ้านไม่รู้จะตีมอนอวิทไหวเปล่าเนาะเพราะว่าแม่บ้านเพิ่งจะลองแล้วเดี๋ยวจะตีให้ดูนิดนึงว่าเนี่ยเห็นปะเราสามารถแบบไอ้นี่บนได้เลยนะคะตีได้เห็นนะอันนี้ตีดูเฉยๆนะไม่ได้จะฟาร์มให้ดูนะคะเพราะว่านั่นแหละ ประมาณนี้ประมาณนี้อุ๊ย มานไปนู่นแล้ว มานเต็มเลย มีอยู่3คนเนี่ย ฉะนั้นเดี๋ยวรีภัยก่อน <laughs> อันนี้มันอยู่ในอาบิสมันเลยบินได้ตลอดนะคะก็จะมีการเติมเกจอะไรประมาณนี้ปื๊ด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  คือ เกลียดสู้ไง โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่นะบินเราก็อยู่ได้นะคะ กันหลายๆชั่วโมงหน่อย แล้วก็มีปงมีปีกอีก เดี๋ยวหาปีกให้ดูหนึ่ง ฉันดูแมปก่อน ยิ่งหลงๆอยู่ <laughs> นี่ก็จะเข้าคอร์สฝึกบินนะฮะ นี่นะบินมันก็จะมีประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเห็นมังกรแม่บ้านไหมนี่ เวลาแม่บ้านแบบพุ่งแล้วน้องหมุนตัวตามด้วย โอเค แล้วก็ปีกอีกนะคะ ที่แบบอลังมาก แล้วก็เรื่องสกง skin เลยไม่ต้องห่วงเลย คือมันมี status ปีกก็จริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณอะสามารถที่จะแบบใส่เป็นแบบ skin ได้ อย่างอันเนี้ยแม่บ้านไม่ได้ใส่ปีกนี้นะ แต่แม่บ้านเอามาเป็น skin เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยปีกก็คือแบบอลังมากนะคะ จัดเต็มมากเลยสำหรับ aion2 เนาะ เรื่องนี้ก็ต้องไปตามหากันไปเนาะ บางอันก็จะเป็นปีกแฟชั่น หมายถึงว่ามีที่ซื้อนะคะ อันนี้ด้วยความที่เกมเพิ่งเปิดนะ กันก็เลยยังมีไม่เยอะนะคะ ในการซื้อตอนนี้รู้สึกปีกที่ขายอยู่จะมีแค่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นปีกแจกเนาะ 30 วันก็จะได้ปีกนี้นะคะ อ่ะ แล้วฝั่งมารกับเทพปีกก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะสำหรับเรื่องสี ทีนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเค ก็ประมาณเนี้ยสำหรับ aion2 เนาะ ถ้าเกิดใครฟังแล้วรู้สึก เอ้ย มันน่าหนุกว่ะ มาลองเล่นสักหน่อยหรืออะไรเงี้ยนะคะ ลุยเลยนะคะทุกคน โอเค เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ aion2 เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวสัตว์เลี้ยงให้ดูนิดนึงนะคะ เผื่อบางคนอยากเห็นตัวอื่นบ้าง นี่ แล้วเราพุงมันจะหมุนตัวด้วย นี่หมาป่านะคะ <laughs> หมาป่ามันก็จะแบบกางหมุนวิ่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้กับทุกคนนะคะสำหรับคนที่สนใจ aion2 อยู่หรือว่ารู้สึกว่ามันควรค่าแก่การจะมุดเล่นไหมหรือยังไงนะคะ ถ้ายังไงก็มาลองกันก่อนได้นะคะ แถม lagofast ก็มีให้ทดลองด้วยนะคะ 3 ชั่วโมงนั่นเอง ถ้ายังไงก็มาลองกันดูก่อนถ้าถูกใจก็เล่นต่อแล้วก็ลุยเลยนะคะ โอ้แสบตาแสงสวยเกิน โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย